ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะโมเมชยมังคลังเทวนังวัฒนาเยอนังสาธุ สาธุเด้อ ลูกหลานลูกหลานมาจะมาขอโชคขอลาภนำปู ปูขุนนะปูจักเราเนาะคือว่าปูขุน ขอ จักตาหอลูกหลานมาหอดมาถึงแล้ว ว่าแต่ทุกคนอยู่เงื่อนอยู่หลาย โอเค ไม่หาย ครับผม เรียกว่า เออ ปูเอ้ยลูกหลานมาดอกจำเปขาวจำปา แดงมาให้แล้ว เออ เนี่ย เอา เอาเนี่ยเอาเนี่ยเออเนี่ย ใส่พัดเลย
หมู่เจ้ามาหาปู่ให้หยังเลยลูกเอ้ย
เอ้ยลูกหลานมาเมืองนี่ละ ปูไปหาลูกหลานแล้วนะลูกหลานก็เป็นน้ำมา
หมู่เจ้ามาแล้วคือลูกเนาะ
มาหอดแล้วดอกจำปา ขาวแดงที่ปูต้องการเอามาแล้ว
แม่หยังมาให้ปู่นะลูก
มียาสูบน้ำแดง เจ้าบอกคิดยิบผู้พ้นแล้วได้เราไปเลยก็ให้เจ้าไปยิบก็ เลี้ยงปลา ผักลวกผักวะเนี่ย อันตกเป็นของมันนะที่มาหาปูก็เลยมาให้กับไปค่ายกับกล่องนั่นที่มาให้ปูต้องการนั่นแหละ
บ่มีหยังมาแลกเปลี่ยนปู่คือลูกเนาะ
มีอยู่ปู เอาละขันหันหลังก้อน มีละขันหา ขันแปด มาโน่น อันนี้กันนี่ละค่ายที่มาขอโศก ลำน้ำปูมาแลกปูเนี่ย ทุกที่ทุกอย่างละ ตามปูต้องการ เจียก็เอาตะกันหามาบัดนี้ปูต้องการเอานี่เอา
หมู่เจ้าอยากได้หยังนำปู่นั่นแหละลูกหลานเอ้ย
ไหวมามือนี่แต่ว่าพร้อมกันเที่ยงกันลาตาก็มากก็สุมาขอ นี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยปู
เจ้ามาผู้เดียวคือลูก
มาเหมือหลายอยู่พุ่นล่ะข้างหลัง
บ่ได้ยินเสียงว่าผู้เดียว
อ่าเพิ่นก็มอบให้ผู้เดียวเนาะปูเนาะ มาขอรางวัลลูกหลาน
เจ้ามียาสูบมาแล้วปู่บ่
นี่เตรียมมาพร้อมอยู่
มาไง ปู่สูบจักม้วนดู เจ้าหูจักคือปู่ไป ลูก
ผู้วางท่านก็สิว่าแม่นบ่พูดน่ะ เอาม้วนปู
เอามาเจอลูก เจ้าหูจักคือปูไปลูก
เอาบ่ทันฮู้หมดละฮู้ซับพ่อแม่เขาอยู่นี่ล่ะ ผู้ท่านเว้าเว้าเพิ่นฟังแหน่คือว่าจังได
ปูคือปูขุนภักดี
ครับดี เกิดจากไสมาจากไสจังไดมาอยู่นี่ปู
ปูเป็นเจ้าท่าเรือคุ้มบ้านคุ้มเมืองดูแลลูก
เออ เฮียนี่มันเฮียแนวไหนมาเนี่ย เฮียค้าขายเฮียหาอยู่หากิน
เจ้าบ่หูจักเลย
บ่
เนี่ยปูเนี่ยใจของคำมากเลย
เฮียจะต้องทำ ต้องทำก็มากันลูกกันหลานเด้อมื้อนี้
ที่ปันบ่ละมือละผู้โลกโลกมาก
เอาก็ให้ผู้โลภพุ่นละเนาะ ผู้โลภละผู้ คนให้มากกว่าความแม่นก็ดี
ไม่ต้องพูดให้พูดเจ้าอะไร
เออ ผู้ให้ก็บ่ให้แล้ว
ผู้เจ้าอยากได้ยักษ์โต
อยากได้สามตัว
เอาว่าสามตัวเท่านั้นตัวแม่นบ่สองตัว
สามตัวสองตัวสามตัวตรงรถกูเอ้ย
เน้นๆที่ปูกันบ่แม่นจะให้เด้อปูเอ้ยรอเสียนั่น ไพ่พ่อไปเป็นไพ่กับของน่ะ ปู
ปูขออีกสักอันนะกับของ
ไพ่ คนเด้อ
โอ้ยอยากอยู่ก็บ่อิ่มหรอก
ไปสูบเขาอีกตัว
เขาได้ถูกกับเกลือโดนเติบแล้ว
เดี๋ยวอยู่แล้วจะกินน้ำเนาะ ให้ไพ่แล้วไปลูกหลานหมาบนไว้ก่อน มือถือเพื่อล่ะจังสิมาไหมก็คุยกับลูกคออยู่
ช่วยจะถือกับพ่อแห้งแล้วเนาะลูกเนาะ
อยู่กับปูแล้วสิให้ถือบ่ถืออะ
แม่นอยู่
แม่นบ่
ก็ถือก็จะถืออุดร้านกับพ่อแห้งแล้วเนาะจำซื้อวิทวิทวางวางมาลูกเนาะเงินกับบ่มี
แม่นอยู่
มีใจหน่อยละ
ผู้เจ้าจะเอาไปซื้อทะเลหลายลูกเอ้ยต้องไปซื้อแนวอยากแนวกินซื้อกับข้าวกับน้ำแบบแต่ละอย่างสองอย่างก็เอาตะลูก
ก็พ่อมันอยากได้นี่ล่ะปู่เอ้ย
บ่แพงดอกว่าแต่มันถือปูบ่ปูให้
พี่เห็นไหมปู
ให้ตรงๆลูกหลานแม่นๆแน่ อันนี้ก็
อยากได้แห้งบ่ล่ะลูก
อยากได้
แห้งบ่
วันที่ใดออกวันวันที่ใด วันที่หก
อยากได้แห้งบ่
อยากได้
ออกวันที่สิบหกเลยปู
โอ้ยนี่แต่ผู้ว่าให้กินข้าวมาเนาะ
บ่แห้งดิ
ว่ากินก็เอี้ยมหลวงปู่ว่าแต่มันแม่น มันมันถือ ไอ้แม่นเนี่ย หลานน้อย
จำเอาไอ้ลูกเออกูจะให้
เออเอานิมนต์
สี่
สี่
เก้า
เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
บ่ได้ยินปูข้างหลังบ่ได้ยิน
สี่ เก้า หนึ่ง
เจ๊ตัวเด้อปู
เก้าหนึ่ง
ตรงตรง
การให้โต๊ะกูจะให้น้องไหนลูก
ว่า
สองตัวให้ตัวได้กับปูเลย
สองโตอยากไปลุกเลยลูก
ได้น้ำปู
เอาน้ำแดงให้ปูกินจักหกสิบเก้าขวดเนี่ยนะ
เอาอยู่เรา
มีให้ปูกินบ่
มีอยู่แต่ว่าแต่ว่าพวกจะได้หกสิบเก้าขวดลูกหลานให้คน
โอ้ยขวดหนึ่งมันแมนบ่ได้ลูก
เอามาคุณเราจะเดี๋ยวสักวันนึงคนอยู่เนาะ
ทั้งที่ละ
วันนี้สาม
ปูก็จะให้มาสั่งวัดสั่งว่าซอยกันเด้อลูกเด้อ มองใดบ่ท่านได้ดีได้งามก็มาสั่งวัดซอยกันลูกผู้ละเล็กละน้อย อย่าเว่าตาปากเฮ็ดพร้อมเด้อลูกเด้อ
ครับ
เอาว่าคนบอกตาปากอะไรหลายเด้อลูก
เอาผู้มันหน่อยเนาะคนพวกมันบ่มากไว้บ่ อันหกสิบเก้าขวดหนึ่งเอาน้ำแดงเสีย
เอาน้ำแดงไม่ปูจะหกสิบเก้าขวด
เอา
มูเจ้า พ่อใจ ลูก
เข้าใจแล้ว
พ่อใจหรอกสิ
ที่จำกันนั่นอีกบ่ถ้าลูกหลาน มาฮอดแล้วลูกหลานถึงยังสิมาเนี่ยตาบนไว้กันบ่ถึงกับบ่มา
เจ้าจีบาหยังปูล่ะ
อ๋อก็สิเอาไปค่ายกับของมาให้เนี่ยก็เป็น
เท่านั้นสิ
กับคน ตำเจียวพริกเดียวกับผู้ว่าเหนือกับปิ้งปลาหนึ่งปลา ลวกผักถึงว่าผู้อยู่ได้ยังอยู่กันน่ะ
โอ้ยอยากได้หยังปูกับเพิ่นอยากเอาดอกให้มุเจ้าได้เป็นไม้เป็นมือก่อน
เออ
ให้ได้มีมือมีตีนก่อนลูกปูยังจะเอาน้ำหมูเจ้า
เออ ว่า
จะเอาเดี๋ยวนี้ปูกับว่าเอาดอกมุเจ้าก็จะบ่ได้มีอีหยังให้ปูหรอก
เอามันก็ถือนี่แล้วก็ถ้าจะถือก็ใส่คนตัวเนาะเขาเนาะ
ซื้อแล้วก็จะว่าโอ้ยปูได้หน่อยได้นิดเดียวว่าอีกคือเก่า
เออ เออ
ปูก็บ่มีปัญญาจะเอาน้ำมุเจ้าดอกลูกเอ้ยแล้วก็ลูกหลานจะให้ปู
โอ้ยเป็นไงยี่ดอกกันคือ
กินแค่ไปเนี่ย
ปูกินก่อนเด้อมันแซ่บบ่ลูก
แค่พักผ่อนของลูกหลานน่ะ
ขันแซ่บหมูจอกจังสิได้เด้อขันบ่แซ่บหมูจอกก็อยู่บ่ได้เด้อลูก
ห่วย เอาเลยเนาะบัดนี้
โอ้ย
เอากินลูกหลานบ่แซ่บบ่
แซ่บตัวหวานสวย
เป็นเด้
แซ่บลูกก็ได้ลูก
หวาน
แซ่บแซ่บลูก หมูเจ้าบ่รู้โตนปู
ไปสวนอยู่แล้วยังมาหาว่าเป็นคน
ตัวปูจะมาได้ก็จนบ่แห้งเลยลูกเลย
อยู่ใส่ละปูยังว่า
ปูน้ำหาหลังอยู่กับพ่อ
บ่ว่าคือขอแต่อยู่เฮียนบ่นี่บ่ให้โอ้ยบ่ให้มาไกลดอก
ปูบ่ให้หมูเจ้าเอามักง่ายผู้ก็บ่ให้หมู่เจ้าเอามักง่ายเลยแม่ลูก
แม่นอยู่รับรับอยู่ลูกหลานรับอยู่ลูกผู้ชายต้องรับผู้เตี้ยกับตัดปัญหา
ขอมันเอาแบบง่ายๆสิ
แม่นอยู่หรอก
ยังไงแนวใด ตัวปูจะขึ้นมาได้ทุลักทุเลตัวลูก
โอ้
ลำบากก็จำเนาะ
อกปูกระหล่นก็แห้งเลยดู
โอ้ยลาดดีเนาะตอนลาดเนาะ
เจ้าเบิ่งอกปูดูมันเป็นยังไงมีบาดมีแผลบ่ลูก
มีอยู่
ปูเจ็บทรมานปูก็ได้มาบอกหมดแล้ว
โอ้ยจังได๋ก็สิเจ้าเนาะปู่เอ้ย
สะดวกบ่อยู่เนี่ยมาอยู่น้ำหลวงปู่เนี่ย มันมาไว้น้ำนี่สะดวกบ่ดีบ่
สะดวกดีอยู่ลูกเอ้ย ขันได้แล้วอย่าพากันลืมเด้อมาดูแลบูรณาวัดช่วยกันเด้อลูกเด้อ
ครับ
ปูจะได้อยู่ดีสบายลูก
ถึงหน่อยเอาตามหน่อยแล้ว
ลูกน้อยก็เต้าตามหน่อยละลูกผู้ละเล็กละน้อยน้ำกันเด้อลูกเด้อ
หลายตามหลาย ขอจะ หลายหลายที่ต้องข้ามอยู่น้ำเฮียหลายหลวงปู่
นี่มูเจ้าบ่เห็นตีเหลืองยากยากกูนะ
ที่จะแก่แล้วอยู่ทำไมล่ะเพื่อน
มูเจ้าบ่เห็นตี
อยู่หม่องใดเนาะปู่เอ้ย
หาบ่งเอาอยู่บ่งใดก็ กองเหี้ยคืนอยู่หันละมันหลายกองโซโก้อยู่หันละ
มันหมดมาถึงแม่ปู่มันเลิกแหม่ เฮ็ดจังไดสิขุดได้
ถ้ามันแห้งจังค่อยเอา
หาเพิ่นขึ้นไม่ค่อยเอาสิ
เอานี่ฐานบ่ สั่งอีกลูกบัวสามตัว
เดี๋ยวปูจำดูแต่ลูกมูเจ้าหูหนวกคือ
งูหนวกก็สิมีอยู่ข้างหลังบ่ล่ะมันไกล
มูเจ้าอยากฟังอีกลูกเนาะ
ฟังอีกซ้ำซ้ำรู้เอาเน้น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 
ฟังดังๆ
สี่ เก้า หนึ่ง
สองตัว
ดังๆปู
เป็นตัวเลขได้ป่ะเนี่ย
สองตัวเป็นตัวเลขเลยปู
ตัวเลขก็ตัวหน้ามันคือบ่คือกันตัวลูก หือ มันคือกันบ่ล่ะลูก
คือกันอยู่ครับ
ปลาแม่ไข่
โอ้ยผู้ขาปิ้งมาให้กินแล้วเด้มื้อนั้นแหม่
ตำแจ่วพริกดิบไม่ปูก็ลวกผักกับพ่อแล้วลูกเอ้ย
โอ้ยมันบ่ยากเราปิ้งปลาบ้านแม่ปิ้งนี่บ้านแม่ปลาตัวบ้านปลาตัวมื้อนั้นก็ปิ้งมาให้บ่ได้กินสิปู
บ่ทันได้กินพ่อค่ำอยู่ลูก
เอา ปิ้งมาให้อยู่ได้ละมื้อนั้นน่ะปลาแม่ไข่นั่นน่ะ
ปูบ่ทันกินน้ำน้ำ ยังปูก็ทันได้กินหัวแต่ได้กินมองหันแล้วลูก
โอ้
มูเจ้า
บ่ฮู้ซื่อเนาะบ่ฮู้ซื่อแต่กินเลยบ่ได้กินนั่นบ่ปู
ยักษ์เอิ้นให้แล้วปูบ่ได้กินจักเทื่อ
นั่นแล้วบ่ฮู้บ่ฮู้ซื่อบัดนี้ฮู้ซื่อแล้วมื้อมื้ออื่นเช้าสิปิ้งมาให้กินนะปู่เด้อ
ปูอยากอยากอืม
โอ้ยสิปิ้งมาให้กินมื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นเช้านี่ล่ะ
เรากินบ่เราอ่ะ
เอิ้นซื่อ
ไป เราก็บ่ต้องกินหลายดอกลูกเอา
ฮู้ซื่ออยู่ซื่อนี่บ่ให้ฮู้ดี
ฟัง
น้อยเดียว
ฟังอยู่เอาลง
น้อยเดียว
ซื่อขุนภักดี
เอาไปไหนสิกิน ก็ต้องมาให้บ่มีร่าง
เอาก็เอิ้นปูก็เลยตัว
เพราะว่าขุนภักดีนี่แม่เขาเคยบอกมาตลอด
โอ้ย
เจ้าของทาอยู่นี่เพิ่นซื้อของเพิ่นซื้อขุนภักดี
อืม
ท่าปลาขาว
ถามมา
ออกแท้บ่ปูวันที่สิบหกนี่
ถ้ามันเลยได้ออกมาออกแล้วลูก กูก็ว่าออกแท้ละ
เฮ็ดให้ออกแล้วปูเด้อ ตัวนี้นะปูเฮ็ดให้ออกแล้วปู
ว่าสั่นกูก็อยู่ไปเด้อลูกเด้อ วันที่สิบสามกูอยู่มาใหม่เด้อลูกเด้อ โอ้ย เอาผ้ามาเช็ดเหงื่อนะ
บาดสิไปเพิ่นคือว่าวันที่สิบสามสิมาใหม่ ฟังดีๆเด้อ ก่อนปู่สิไปปู่ว่าวันที่สิบสามสิมาใหม่เด้อ เอฟ ซี
ฮ้อนหลาย
หนึ่งสามสิมาใหม่
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของแม่พิษเรือโบราณค่ะท่านผู้ชม ปูเขาสิงล่างเนาะค่ะเนาะบอกเลขสี่เก้าหนึ่ง หกเก้าตัดหน้าตัดหลังเลขค่ะท่านผู้ชมสี่เก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่พิษเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมั่นๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมละทงเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ